ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາທັກທາຍ ມື້ນີ້ມາທັກທາຍກ່ອນ ນີ້ ຜູ້ບ່າວເຮົາຕັດຫຍ້າຢູ່ກອບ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  ບັນยากาศสวน นี่ สวนผักได้บ่แม่นสวนหญ้า นี่ผักเฮาเกิดแล้ว นี่กำลังงามเลย เห็นบ่ พริกเฮา พริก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  ยาวไปหอดโพน นี่ ดาว เรือง ดาวเฮือง นี่หอม กำลังติด หอมลาบเฮา เอ้ ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วบ่นี่ ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็ดาว เรือง ว่าซ้ำแต่ว่าต้นแก่มัน มันงามเดี๋ยวสิเอาออกซ้ำใหม่ แหม เบิ่งนี่นะบรรยากาศตอนเช้าๆหมอกกำลังลง สิพาไปเบิ่ง ผักใส่ รู้สึกว่ามีหมากเด้หมากหนึ่งซะเด้ เด้กำลังกำลังหมากกระตอกกระแตก กำลังตะตุ่ม เด้ กำลังเป็นตะตุ่มตะติ่ม อันนี้หมักเลน เจอะแจะหมักเลน บ่รู้จักหมักเลนหมักหมักคนคนไทยเขาเอิ้นมะเขือเทศ นี่ อันนี้ผักเทียมใกล้สิได้ลกแล้ว ใบมันเริ่มเหลืองแล้ว สิได้ลกเอาหัวมันมาละ นี่ tomato tomato นี่ โอ้ยกำลังงามเมื่อวานมาตัดเด้อเมื่อวาน ลูกแดงๆมันค่อยตัดเบิด นี่แม่นเบิดเลยนี่นะ มีฟักทองเรามะอึเรา มะอึกะมีอยู่สามเครือกับหมากแต่เครือเดียวนี่ล่ะ ถือว่ากำไรอยู่หน่อยนึง อันนี้ บานาน่า สิว่าแนวใด ดิบหั้นนะว่าบ่เป็น <laughs> เว้าได้แต่ คำเดียว เนี่ย บาดานา โอ้มืด เด้ ไปสิพาไปเบิ่งหมักถั่วไป อันนี้คือ หญ้าหวาน หญ้าไปให้หมู คุณว่าให้มันเป็นขอให้มันสูงก่อนแล้วไปตัดให้หมูกิน ตัดให้หมูให้ไก่กิน นี่มาถึงไฮไลท์ของเฮาแล้วคือบักถั่วบักถั่ว บักถั่วของเฮาว้าย นี่เห็นบ่ บักหลายหนึ่ง เก็บไปแล้วสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว แต่มันยังหลายอยู่ มันยังงามอยู่ เห็นไหม เห็นบ่ ดูสิ มันดูนี่ความงาม อันนี้หมากถั่วอีหยังอันนี้บ่ฮู้หมากถั่วพูหมากหยังบ่ฮู้เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดมันเป็นหมากก่อนเพราะอันนี้มันยังหมาก อันนี้คือกำลังปลูกใหม่ มีหมักแตง ใหญ่ไวเนาะ หมักแตงเด้ เดี๋ยวค่อยสิอัปเดตให้บัดอัน บัดมันโอเคละ บัดมันเป็นกินแล้วค่อยสิมาอันนั้นให้เบิ่งอีก นี่หมักถั่ว หนึ่งสองสาม อันนี้หมักแตง หมักแตงละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนาน มีพริกพร้อม พริกก็กำลังกำลังชำ เนี่ย บรรยากาศยามเช้า ดีดี อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นปลูกอิหยังไว้ได้นี่ ไปสิพาไปเลาะ สิพาไปเบิ่งหมากม่อน ไปนำกัน นี่หมากม่อน หมากม่อน คันว่ามัน ว่ามันต้องดำๆเนี่ยมันจึงแซ่บ ถ้ามันยังแดงๆมันก็อยากยังอยากสมอยู่ ต้องเอาแบบดำๆค้ำๆเลยนะ นะถ้ามันแดงๆสิอย่าไปแตะ เปรี้ยวจี๊ดเลย เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งเห็ดเด้อสู่เจ้าเด้อ มันดูว่าอยู่ดีๆมีเห็ดยามนี้ เห็ดอันนี้บ่ฮู้กินได้บ่ แต่กี้นั้น พ่อแม่เพิ่นพากินอยู่ แต่ว่าตอนนี้น่ะบ่กล้ากิน เนี่ย มันมันอันนั้นได้ทางในมันเด้ เด้ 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 นี่ แตะกี้ข้อยกินได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้อยบ่กล้า นี่เห็ด ยามนี้ก็มีเห็ดเฉย หลายได้อยู่นี่นะ เห็ดนะ นี่หมากมอน นี่ปลูกอ้อยพร้อมอ้อยกำลังขึ้น อ้อย ประมาณ สิบ ปลายต้นนี่แหละ นี่ปลูกไปนี่อ้อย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  เก็บหมากมอนต่อไป นี่แบบ ดำดำอันนี้ก็ยังสมอยู่เลยนี่ ตัวนี้ดิ ตัวนี้ก็ยังสมอยู่ ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ เอ้ย ตัวนี้ก็กินได้แล้ว โอ้ย นี่คันคันดำดำมันสีนะคักเลยนี่ นี่ คันดำดำแบบนี้นะ ทางนี้คือว่ามืดเว้ย ทางนี้ก็มืดคือกัน ทำไมมันต้องมืดมืดด้วยเนาะ อุ้ยหล่น เห็นบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ มื้อนี้พามาอัปเดต ตัวนี้มันแม่นหมากมอนน้อยตัวนี้ แอม โอ้ my god ชม เห็ด น่ะ นี่ มันคือเห็ดในยามนี้มีเห็ดเสยเห็นไหม นี่ อ่า ไป กลับไปเห็นเวียงเฮาบัดนี้ไปนึ่งข้าวก่อนเด้อ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนบัดนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ อันนี้มักถั่วแห้ แต่ว่ามันยังบ่ทันมันยังบ่ทันอันนั้น มันกำลังดอก มันยังบ่ทันอันนั้น นี่เฮือน เฮือนบอนเฮาอยู่ ถ่ายสะท้อนแสงแถมยังสั่นอีกเนาะ นี่เห็นบ่ความงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเลาะอีก มื้อนี้พามาเลาะแต่เช้า เช้าหลายๆ